คุณเจนเจนน่ะแต่วินัยเพลงของคุณเจนเจนน่ะต้องสู้อะไรต้องสู้ถึงจะชนะเอ้
ใช่ต้องสู้นะ ก็กำลังสู้อยู่ หลายเรื่องเลยสู้ทั้งตนเองและผู้อื่น สู้กับสิ่งแวดล้อมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอย่างนั้น คุณเมธิลักษณ์เสริมหน่อยเสริมหน่อย เพราะว่า แม่ชีกุ๊บกิ๊บกำลัง ปล่อยของอยู่ จะได้เป็นพลังที่จะสู่โลก สันติเมธีธรรมอันแท้จริง
ก็เห็นใจตามวินัยเนาะก็สู้ๆเนาะเพราะว่าบางอย่างมันก็เป็นเรื่องราว ที่ทดสอบเรานี่แหละแล้วว่าเราทำใจได้เราก็จะผ่านเป็นด่านๆไป
ครับ
แล้วเราก็จะปล่อยวางได้เข้มแข็งขึ้นได้แล้วก็ อดทนแล้วก็เยือกเย็นขึ้นได้แล้วเราก็ต่อไปเราจะเห็นมันขำๆมันน่าตลกเอ๊ะทำไมไปทุกข์กันทำไมอะไรเงี้ยเอ๊ะมันก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดแล้วก็ดับเนอะอะไรเงี้ยเราก็ทำใจได้ แต่
บางคนทะเลาะกันนะจนแบบว่าเอาชนะอะซึ่งแบบว่าลืมกินข้าวลืมให้อาหารแมวลืมแบบว่า ต้องทำสิ่งที่ควรทำอ่ะเพราะอยากเอาชนะเพราะผลสุดท้ายอ่ะชนะหรือแพ้อะสิ่งที่เสียไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้คือเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีโทสะมันถึง
คืออะไรปล่อยได้คือปล่อยแล้วเรา
โท
ใช่ถูก
ก็จะแบบเลือกทำในชีวิตอันน้อยนิดที่ไม่แวว
ไม่
เอา
บางรายโทสะถึง
กี่หมื่นวันแล้วเราเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ
บาง
ไม่รู้
สิ่งที่เราเลือก
ราย
ว่าพรุ่งนี้จะหายใจอยู่หรือเปล่าไง
เนี่ยบางรายโทสะถึงฆ่าถึงแกล้งยังมีเลย
ต้องเดี๋ยวนี้ขนาดนี้เลย
บางรายอะโทสะถึงฆ่าแกล้งกันเลือดตกยางออกยังมีเลย
แล้วเขาไม่รู้เขาเป็นเรื่องกับอารมณ์อ่ะแล้วแบบความดันโลหิตมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยเส้นเลือดในสมองแตกอย่างเงี้ยแล้วไอ้คนที่ทำมันก็ไม่ได้มารู้สึกกับเราไงแต่ไอ้สิ่งที่เราทำคือเราทำตัวเราเองอ่ะนึกออกปะ
โอ้ยเยอะแยะ
ค่ะ เนี่ย โอ้ไม่งั้นนักการเมืองเขาแบบด้วยความที่เขาเชี่ยวชาญเนาะตรงนั้นน่ะเขาก็เลยแบบว่าสามารถที่จะอภิปรายกันได้เป็นวันๆน่ะ อย่างเงี้ย แต่เขาแบบว่าจะมุ่งเน้นผลประโยชน์แล้วก็ยังไม่มีศีลห้าด้วยความที่แบบว่าสังคมมันเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่สังคมมีศีลห้าอย่างเงี้ยในธรรมาธิปไตยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะการอภิปรายหรือการอะไรมันก็จะเป็นไปด้วยประกอบด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแต่ทุกวันเนี้ยนักการเมืองนี่ลงนรกกันนะ ใช่ไหมคะ และตำรวจก็ลงนรกกันไม่ใช่ ส่วนน้อยนะมากเลยไม่ได้เป็นเพราะอาชีพตำรวจไม่ดีไม่ใช่เป็นเพราะอาชีพอะไรไม่ดีแต่มันอยู่ที่สังคมอ่ะซึ่งต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยกฎหมายไม่ได้ช่วยให้ยุติธรรมนอกจากเงินแล้วก็ผู้มีอำนาจอย่างเงี้ยที่มันชนะได้ในความถูกแต่ว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะสาธุค่ะ
เพราะว่า สังคมมนุษย์นะ มันมีทั้งเสือ มีทั้ง หันอากาศ หันหลีหันขวางมีทั้งงูมีทั้งคนมีทั้งควาย มีทั้งม้าเห็นไหม มันก็เลย <laughs> เข้าใจไหมนะ
จริงๆมันมี31ภพภูมิเลยนะตาวินัย
สอเสือสอเสือก็ แล้วก็มีหันอากาศหันลีหันขวางงองูก็ฉกกันไปฉกกันมา แล้วก็คอควายคอคนเห็นไหม แล้วก็มอม้าเนี่ยมันดีดมันดิ้นมันโหทั้งคดทั้งโกง เรื่องมัน เป็นอย่างนั้นจริงๆ
แล้วคุณตาวินัยมีความคิดเห็นยังไงคะกับเพลงสรรเสริญพระพุทธเจ้าที่ว่า อะไรนะ สันดานบาปแห่งชายหญิงอะคำว่าสันดานคืออะไร คือสันดานไม่ใช่สันดอนใช่ไหม แล้วแสดงว่ามนุษย์คือผู้มีบาปใช่ไหมเพราะว่ามนุษย์เนี่ยในชมพูทวีปต้องมีทั้งกองบุญและกองบาป สันดานบาปแห่งชายหญิงเลยนะ โอ้โห
ใช่
สัตว์โลกได้พึ่งพิงอ่ะ มันละบาปบำเพ็ญบุญอ่ะ
เขาจะให้ถอดบาปให้เป็นคราบกุ้งเลย เป็นคราบงูอะ
ทำอนาลโย ทำแบบว่าทำรักจิตให้ขาวรอบอะ
เป็น ถอด ถอดบาปให้เหมือนถอดเสื้อถอดเครื่องนุ่งห่มเลย
เหมือนทุ่นเรือที่มันค่อย
จะให้ถอดให้เกลี้ยงเกลาไปสักขนาดนั้น
อ่ะแล้วเห็นไหมล่ะว่ามันอ่ะตั้งแต่มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบอ่ะมันสกปรกมันเป็นของไม่สะอาด อากาลิโก
ใช่ใช่มันสกปรกทั้งข้างนอกข้างในเลย
มันคือปฏิกูล
ทั้งร่างกาย
เราคือถุงที่
ทั้งร่างกายและจิตใจมันต้องคอย
ที่เคลื่อนที่
ขัดคอยเกลา มันมาจากสิ่งสกปรกทั้งนั้นเลย ก็น่าเห็นใจนะ บากบั่นมาจนถึงวันนี้ทุกคนเลย ชีวิต ผมก็ ฝ่าอันตรายมาถึง75ย่าง76นี่ก็ รู้ชีวิตมาเยอะ
นับถือเลยเนี่ยคนที่อายุเยอะได้อะเขาแล้วเขายังหายใจอยู่อะเขาต้องผ่านประสบการณ์มาเยอะโดยเฉพาะบาดแผลในจิตใจอย่างเงี้ย
มีทั้งบาดแผล ระบม มีทั้งแผลเป็นแผล เป็นแผลตาย <laughs> โอ้ช่างมัน ได้เข้า
โยมพ่อบอกว่า เวลาจะฆ่าทุกสิ่ง
ใช่ เข้ามาคุยได้วันนี้ก็ดีใจสุดๆแล้ว เป็นธรรมะก่อนนอน เดี๋ยวธรรมะ นี้ก็จะ กระจายไปทั่วโลก โดยแม่ชีกุ๊บกิ๊บ โดยคุณไมตรีลักษณ์มีมงคล ไมตรีลักษณ์เมธีลักษณ์
ก็สงวนลิขสิทธิ์ได้ไหมเนี่ย <laughs> ตามวินัย
ครับ ว่า
เดี๋ยวสงวนลิขสิทธิ์ได้ไหมไม่เปิดเผยตัวตน
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
ไม่อยากนะ
ไม่เป็นไรหรอกเราก็จงภูมิใจ ได้แต่ขนาดนี้ก็ถือว่าดีนักหนา
ในขนาดจะมาไกลมากเลยอ่ะ <laughs> ไม่อยากเกิด
โอ้มาไกลมากเลย ที่มาก็แสนจะไกลมาจากไหนก็ไม่รู้มาถึงที่นี่ได้ก็ไม่เลว
ใช่ไหมเป็นมนุษย์ทั้งทีแล้วอ่ะแบบ ใช่ไหม ต้องแบบต้องขอลองดูสักทีอ่ะแต่ถึงไหนไม่รู้ถึงก็แค่ปัจจุบัน
ใช่ มันเป็นสิ่งที่ น่าลองใช่ไหม มันเป็นสิ่งที่น่าลองแต่ถึงไม่อยากลองมันก็ต้องลอง ถึงไม่โดดมันพวกก็ถีบให้โดดลงมาเหมือนนักโดดร่มอะ ที่เขาว่าตกกระไดพลอยโจรก็ตกกระไดพลอยกระโดดนั่นแหละ ไม่โดดก็ต้องโดดพวกถีบแล้ว <laughs> ว่า มันจะวาววาววาวล่อนลงมา
ตอนนี้นึกถึงว่าที่เขาส่ง TikTok มาที่มันจะมีคลิปอยู่ที่ว่าแบบถ้าเกิดใครแบบว่าไปเอาเงินหรืออะไรแบบในน้ำอะไรได้จะแบบได้เงินได้อะไรแล้วแบบว่า ที่แบบผู้ชายอะที่ลงไปอะเบื้องหลังคือเมียถีบลงไป <laughs> เจอจระเข้
เออ
ไอ้ที่ได้เงินมาไม่ยอมชายกล้าลงน้ำโดนเมียถีบลงไป
ใช่เป็นเกณฑ์ผลักดัน ก็เหมือนชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้นนะ อ่า
แล้วก็อะไรนะผู้หญิงแบบว่าอะไรความลับอยู่ใต้โต๊ะอะที่ว่า เคล็ดลับในการครองคู่ที่อยู่ด้วยกันมานานคุณตาคุณยายมีเคล็ดลับอะไรคะพอคุณตาจะตอบคุณยายเหยียบตีนไว้ <laughs> แล้วคุณยายก็บอกต้องฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันต้องมีอะไรก็ต้องค่อยๆพูดกันพอคุณตาจะพูดมันเหยียบตีนเอาไว้อ๋อนี่แหละเนาะเขาอยู่ด้วยกันด้วยความแบบยอมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปชนะไปมันก็ไร้ค่า
เนาะ
มันก็ต้องยอมกันนั่นแหละ
ในบางคนก็ตลก
ใช่ชีวิต มันคือชีวิตจริง
คือทุกคนก็มีความต้องการของตัวเองอะแหละเนาะแต่ว่าคือพอเราอยู่ร่วมกันเราก็ต้องมีความเกรงใจกันซึ่งมันฝึกความจาคะนะที่แบบอยู่ในครอบครัวอืม เนี่ย
ครับ ดีมากเลย สู้กันไปเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ
เขาเรียกสร้างบุญบารมีกันไปปล่อยวางกันไป
ครับ ครับ
แทนคุณกันไปทุนคืนกันไป
ครับ มันทั้งหวานและ ขมขื่นน่าลองชิมใช่ไหม ความเป็นมนุษย์เนี่ยใช่ไหม
เป็นเช่นนั้นเองไม่มีอะไรมากมาย
มันเป็นสิ่ง ครับ
นมัสการหลวงพ่อเอง
ครับ
ขอให้ขำๆเนี่ยมันไม่ได้เจ็บปวดอะไรมากมายแต่ว่า สิ่งที่เจ็บปวดมากที่สุดคือจิตเรานี่แหละคิดไปเอง
คิดไปเองนะ
แล้วก็ซ้ำเติมตัวเอง
ครับ
แล้วก็เกิดความทุกข์มาใช้แล้วครั้งแล้วครั้งเล่ามีสองครั้งคือครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้เราเจ็บปวดอยู่นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราเห็นว่ามันเกิดดับไม่มีอะไรอ่ะเขาก็หวังดีเราแหละเขารักเรามากเกินไปหรือเปล่าเงี้ยเราก็เข้าใจได้ตรงนั้นนะเนาะ
ครับ
แล้วค่อยๆปรับ
พี่แวว
แล้วก็ ทุกอย่าง อือฮึ
ก็ดีอยู่
เพราะว่าพี่แววอ่ะจะมีคนรักเยอะ
อืม
แต่พี่แววจะแบบว่าบางทีแบบว่าเจอโดนแบบว่าแบบคนที่เขาแบบเห็นแล้วเขาแบบบางทีอิจฉาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาตีหินกิวมาอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่แววก็จะไม่ค่อยตอนแรกพี่แววจะไม่ค่อยมีปากเสียงอะไรนะ และหลังๆพี่แววแบบเจอยุทธจักรนี้มาเยอะพี่แววก็สะสมมาเรื่อยจนแบบว่า แบบ ระดับหนึ่งพี่แววก็พอตัวแล้วแหละ
ก็เหมือนกระท่อนมาแล้วทุกคนนะ เหมือนกระท่อนมาแล้วทุกคนนะ
พี่แววเขาจะใจดี ใจดีมีเมตตาสูง
เหมือนกระท่อนแล้วทั้งนั้นนะเหมือนตาวินัยก็เหมือนกระท่อนนะ น่วม
ทุบสิ
มาแล้ว
มันจะหวาน
ทุบ
มันจะหวานได้ที่เพราะโดนทุบ
วันแต่รอยยิ้มหรือเปล่า
ใช่
แต่วินัยทานกาแฟไหมกาแฟกับขนมไข่ขนมแบบพวก เบเกอรี่กาแฟอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่าง ทุกอย่างมีอะไรมา ได้หมดครับ
โอ้พวก ขนม ยูโรคัสตาร์ดเค้ก
มันได้หมดอะ แล้วก็แม้กระทั่งกับผลไม้ ทุกอย่างทุกอย่างยกเว้น
ผลไม้แก้วมังกร
ปลาร้าอย่างเดียวไม่กินไม่ได้ไม่ชอบ
ผลไม้อ๋อ ขนม
เขามีอะไรมาให้ก็ได้หมดนะ ก็ดี เนี่ยวันนี้ก็เป็นสิ้นสุด กลางวันไปอีกวันหนึ่งกลางคืนก็เข้ามาแทนที่ เดี๋ยวหลับไปสักตื่นสองตื่นสามตื่นก็เช้าเราก็มาเล่นกันต่อ ให้ใจต่อ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันสร้างบารมีกันต่อ นะครับ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ปรีดา สวัสดีแม่ทองเลื่อนเนี่ยช่วยกัน สวัสดี ครับคุณป๊อป สมพัฒน์สวัสดีท่านตาลูกน้อย ก็เวลานี้ก็ 20:41 น.เวลาในประเทศไทยตามวินัยรายงานก็คุยกันต่อเพราะเสียงนี้ก็จะบันทึกไว้ตายแล้วก็ยังอยู่นะ เนี่ย เราคิดดีแล้วเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันคนที่กำลังท้อแท้ก็จะได้หยุดท้อแท้ใช่ไหม อย่างนั้นใช่ไหมครับ ตอบหน่อยสิครับ
สาธุสาธุตาวินัย
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แม่เรื่องก็ฟัง
สวัสดีครับ ฟังใช่ไหม ฟังไปเถอะผมไม่ห่วงหรอก ฟังให้หมดเลยนะไม่ต้องเอาไว้เหลือไว้
ค่ะสาธุค่ะ
<laughs> ฟังเล็กฟังน้อยฟังให้หมดเลยนะ ไม่ต้องขยัก ให้เหลือไว้
เก็บเล็กผสมน้อยค่ะเผื่อได้เพิ่ม
<laughs> ครับ เก็บเล็กผสมน้อยเก็บน้อยผสมใหญ่เข้าไป เป็นอย่างนั้น
เจ้าค่ะ
เนี่ยความดึกก็จะกลืนกินความเป็นหัวค่ำเข้ามาแล้วเห็นไหม <laughs> มันอ้าปากกลืนหัวค่ำเข้าไปแล้วนะเห็นไหม เข้าไป สองทุ่ม 43 นาทีเลยใช่ไหม คว้า 3 ทุ่มกำลังจะกลืนกินอยู่ใช่ไหม ช่างมันเถอะมันจะเป็นอะไรก็ ตาวินัยมาก็
มันสอนเราอะตาวินัย
ครับ
มันสอนว่าทุกอย่างมันเคลื่อนไปอ่ะมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยเราเห็นเกิดดับนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ใช่ ไม่มีอะไรคงแน่ มันก็จะเหลือไว้กับ อดีต ปัจจุบันก็กำลังจะผ่านไปอนาคตก็จะกลืนกินเข้าไปทุกทีทุกที เป็นอย่างนั้น ไม่มีใครจะเหนี่ยวรั้งมันได้ จะ
แต่
สุขใจทุกข์
พฤติกรรมในปัจจุบันน่ะของเราอ่ะจะเป็นของขวัญและเป็นรางวัลเมื่อมันเป็นอดีตไปแล้ว
ครับ จะทุกข์จะสุขมันก็จะผ่านไปอย่าเก็บ ทุกข์ก็อย่าเก็บไว้
เพราะว่าคนแก่ส่วนใหญ่อะจะมองกลับมายังอดีตและคนแก่ส่วนใหญ่แบบพออายุไปมากๆอะเขาจะแบบไม่มีอนาคตแล้วเขาจะมองถึงอดีตแล้ว
สุข
มองถึงลูกหลานมองถึง่สิ่งที่ผ่านมา
ใช ใช่ความห่วงไง ความห่วงมันเป็นโซ่ตรวน คล้องคอไว้ไง ทรัพย์สมบัติมันก็คล้องขาไว้ใช่ไหม ความเป็นสามีภรรยาก็เป็น กุญแจข้อมือใช่ไหม เป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ โอ้ยใช่หมดไม่บอกไม่ใช่สักคำเลยบอกว่าใช่กันหมดเลยแสดงว่ามองความเห็นไปในทางเดียวกันมั้งเนี่ย ใช่ไหมล่ะ พวกเรานี่มองไปทางเดียว
เพราะเรา ปฏิญาณกับตัวเองแล้วว่าเวลาที่เราตายแล้วเราจะไม่มัดตาสังสามเปาะแน่นอน
แสดง เนี่ยแสดงว่าเรามองเห็นเป็นทางเดียวกันใช่ไหม
แสดงว่า <laughs> yes ค่ะ
<laughs> เหตุปัจจโย ด้วยเหตุนี้แหละ
โย
เราจึงเข้ามาอยู่ร่วมกันในสันติเมธีธรรมเนี่ยนะ สันติเมธีธรรมเป็นผู้ที่จะเผยแพร่ธรรมะ ของโลก เกิดขึ้นจากเล็กๆจากหิ่งห้อยไปสู่ดวงดาวใช่ไหม <laughs> ถึง
ไม่ใช่เพราะเราเป็นพระอาทิตย์
<laughs> สู่ดวงดาว ไม่เป็นไรแล้วใครจะว่ายังไงก็เรื่องของใครจะว่า
เออไม่คิดอะไรมาก
ใช่จะไปคิดอะไรมาก
ไม่มีอะไร ไม่คิดจะตอนอะไรเลย
ใช่เพราะว่า กว่าเราจะรู้ถึงตอนนี้ เราก็บอบช้ำมาเยอะแล้วกว่าเราจะ คิดว่าไม่คิดอะไรมากเนี่ยเราคิดมาเยอะจนไม่คิดแล้ว <laughs> เราคิดมาก่อน ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ
เออใช่เลย ใช่เลยเราดำดิ่งไปถึง เบื้องลึกจิตใจที่ร้าวระบมจน
เรา เราเราเพิ่งจะ
ไม่มีคำบรรยาย กว่าเราจะมาถึงณจุดนี้
เราเพิ่งจะแหงนหน้าโผล่ขึ้นพ้นน้ำใช่ไหมเพราะเราจมดิ่งไปตั้งนมนานใช่ไหม อืม เราดิ่ง
ใช่
เรา
ใช่ค่ะ
เราตกนรก
จากที่เขาบอกว่าอันเนี้ยตวินัยที่เขาบอกว่า3
ครับ
วันน่ะจากนารีเป็นอื่นน่ะแต่ของเราอ่ะยังไม่ถึง2 วันเลยจากชาตรีเป็นอื่นเนี่ย เราก็เจอทุกรูปแบบคือเราอยู่กับใครไม่ได้นานเลยแล้วก็คือดวงของเราคือเรื่องคู่เนี่ยแบบมีน้อยมากแบบ10
ไม่เป็นไร ใช่ ถ้า ถ้า
ปีมีทีนึงแล้ว
ทำไม
คนที่อยู่ก็คือเสมอแล้วก็เดือนไม่ถึงเดือนไม่ถึงปีอย่างเงี้ย แล้วแบบเหมือนมารมาผจญนั้นเราแบบลงในประกาศว่าเราจะบวชเนี่ยมาเลยมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วเหมือนเราใช้ให้ไปแล้วอีก
เนี่ยเรากำลังสร้าง
จนแบบเราโอเคละเราขอบคุณเขาที่เขาสอนให้เราอยู่ได้ด้วยตัวเอง
เรากำลังสร้างความ เรา
ขอบคุณเขาที่เขาแบบ ทำแบบนั้นกับเราอ่ะ พอเราผ่านมันมาได้แล้วอ่ะนั่นแหละ นั่นแหละสอนเราการที่ใครไม่มาโอบเราเรื่องอะไรมันทุกอย่างมันสอนการแบกรับการอะไรจนแบบเราปล่อยวางหมดทุกอย่างแล้วอะเราเจอมาแล้วอ่ะใครที่แบบว่าหนักว่าอะไรพอเราเจออ๋อจิ๊บจิ๊บไปเลยอย่างเงี้ย
เรากำลังสร้างความผิดหวังความชอกช้ำความขมขื่นต่างๆ ให้เราชินชากับมันให้คุ้นเคยกับมัน ให้มันเป็นสิ่งที่รื่นรมทำ เรามองให้มันเป็นบทเรียนชีวิตของเรา แล้วก็กำลัง เราก็กำลังที่จะแหวกว่าย แหวกว่ายหรือเลื้อยเลื้อยหรือแหวกว่าย <laughs> ที่จะให้พ้นไปจากสิ่งที่เป็นความเดือดร้อนวุ่นวายทั้งหลายเนี่ย
เดี๋ยวเลื้อยที่ตาวินัยจะเป็นอะไรดีคะงูหรือปลาไหลหรืออะไรใช้คำว่าเลื้อยด้วย
<laughs> แหวกว่ายดีกว่าหรือไง
เนี่ยไปพ้นสงสารเขาแตกว่าย เลื้อย
ใช่ ก็วัฏสงสารยิ่งอยู่อย่างนี้ มันน่าสมเพชเวทนาใช่ไหมเขาถึงเรียกว่าวัฏสงสารใช่ไหม มันน่าสงสารใช่ไหม มันทุกข์อย่างน่าสงสารใช่ไหม
ใช่น้ำตามากกว่าสมุทรทั้งสี่น้ำตา แบบโอ้โหทุกข์มากมายเลยอ่ะ
อืม
แต่เด็กๆหิวนมใช่ไหมร้องไห้อีกแล้ว
เออ คุณแววต่อบางที่
เป็นผู้ใหญ่หิวนม
ต่อบางที่
ผู้ใหญ่กลายเป็นเด็ก
เสริมหน่อยสิคุณแวว ไม่เป็นไร อย่างนั้นแม่ชีกุ๊บกิ๊บก็เสริมต่อไปไม่มีใครพูดเราก็ พูดให้หมดจะไม่ให้เหลือให้ใครพูดเลย
โอ้ยไม่มีใคร เลยไม่มีใครช่วยกันในห้องเลยอ่ะ
ไม่ต้องเหลือให้ใครพูดเลยเราพูดให้หมด
ก็ปล่อยให้คุยกัน ก็คุยกัน จนแบบเหนื่อยแล้วก็บอกว่าเออแทนหน่อยนะเดี๋ยวคุยต่ออะไรเงี้ย
เออ
แล้วทั้งห้องคุยเนี่ย
ดี ผม
โอ้ว้าว
ผม
เอาเปรียบวะเนี่ย คุณไม่ต้องเลื่อนคุณปอม
เสียดาย
หาแนวเลื่อน
ผมเสียดายมากเลยที่ผมมาช้าไป แต่มันก็แสนเสียดายสุดจะหมายกับคืนแต่ไม่ต้องไปเสียดายมัน
เข้าไปฟัง
นะ
แล้วผ่านไปแล้วเอาใหม่
มหาปัฏฐานเขากำลังแสดงมาแล้วครึ่งชั่วโมง
ครับ
อ๋อ แล้วยังไงอะมีโทรศัพท์หลายเครื่องแล้วหรือว่าโทรศัพท์โน้ตบุ๊กด้วยอะถึงฟังได้หลายๆสื่อพร้อมกัน
โน้ตบุ๊ก ด้วยมือถือเครื่องเดียวแล้วก็เปิดอีกอันหนึ่งก็เปิดโน้ตบุ๊กเอา
โอ้ โหเจ้าประคุณลุงช่อง ถ้าไหวก็โอเคอนุโมทนา
ก็ถือไว้อะถือไว้อะดีแล้วอย่าวางนะ ถ้า
ก็ว่าแล้ว
ถ้า
อืมแล้วก็ว่าแล้วว่าเขาต้องมีโน้ตบุ๊ก
ถือไว้นะ
แล้วก็มีมือถือ
ถือไว้อะปลอดภัย แต่ถ้าวางนี่ไม่ปลอดภัยนะ
อืมแล้วก็แชทไปด้วย
ใช่ไหมถือไว้นะปลอดภัยแต่ถ้าวางแล้วมันระเบิดนะ เพราะวางแล้วมันระเบิดเพราะฉะนั้นอย่าวาง หรือไง
สมาธิดีนะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันนะ
เออ
เขาเรียกว่าไม่โลภเลยใช่ไหมโลภพอดีใช่ไหม
มันแล้วแต่สายทิ้งของใครของใครอะเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะไปอันนี้เขาได้เงี้ยเขาไหวเขาก็คือเขาไหว เพราะทุกคนต้องรู้ด้วยตัวของตัวเองใช่ไหมล่ะ
สร้างพลัง
ล่ะ
สร้างพลัง ที่เราคุยเนี่ยเราจะคุยให้เกิดพลัง ให้กำลังใจแก่กัน
พลัง
ที่เรา
เขาเรียกความสำเร็จรอทุกคนเสมอ A ย่อมาจาก attitude คือทัศนคติที่ดี
เอ๊ะ
B คือ belief เชื่อฟังว่าเราทำได้ C คือ commitment พันธสัญญาที่ทำไม่สำเร็จเราจะไม่เลิก D คือ dream เรามีความฝันที่ต้องทำฝันนั้นให้เป็นจริง E คือ education คือเรียนรู้กฎ ทองของคนสำเร็จ F คือ focus มองเป้าหมายไม่เราไม่มองปัญหา เราไปที่แล้วก็แก้ปัญหาด้วยปัญญาเนอะแล้วก็
นี่แหละ
เอ๊ะ
G ก็คือ goal คือเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน
พี่แวว
นี้
โอ้
จะสรุป
โอ้
จ๋า
โฟกัสโฟกัสนี่เป้าหมายใช่ไหมขนาดโฟกัสไม่มาเรายังอยู่ได้เลยใช่ไหม
เฮ้ยเราต้องคิดว่าเราไม่ใช่คนสำคัญไงไม่มีเราเขาก็อยู่ได้
ก็ดีแล้ว ดีแล้วที่เราอยู่อย่างนี้ถ้าเราคนสำคัญ เราจะเดือดร้อนยิ่งกว่านี้จะกินไม่ได้นอนไม่หลับหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาเป็น
นี่มาไม่ได้
เราไม่มีตัวตนไง
ของเราเอง
เดี๋ยวสรุปบันได13ขั้นของนักพูดนะ1เตรียมตัวให้พร้อม2ซักซ้อมให้ดี
เออ
3ท่าทีต้องสง่า4วาจาต้องสุขุม
ว้าว yes
5พักที่ประชุมไม่วกวน6ขึ้นต้นให้โน้มน้าว7เรื่องราวให้กระชับ8จับตาที่ผู้ฟัง9เสียงดังให้พอดี10อย่าให้มีเอออ้า11ไอ้12สรุปจบให้ทันใจ13ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่แหละ
เออเอออานี่ติดอ่างใช่ไหม
เดี๋ยว 13เนี่ยบางทีเขาไม่เปิดหน้าแล้วเขาจะรู้ได้ยังยิ้มย้ำทำ
เออ เอออานี่ติดอ่างใช่ไหมที่ว่าไม่เอออาเนี่ย
เขาบอกว่าอย่าเออถ้าเออเสียเวลาถ้าอ้าเสียอนาคต
โอ้ เหลือเกินเลย เออ พูดแล้วเสียวไส้เหลือเกิน
มันเสียอนาคตยังไง
เฮ้ยยังไงก็ไปฮะมันจะยังไงก็มันตัดสินใจแล้วมันก็ลุยกันต่อไป
เขาถามทาลงไป
พอมันถอยไม่ได้อีกแล้ว อย่าถอยลุยต่อไป
เหมือนดู MasterChef Thailand อะแล้วแบบเวลามันเดินไปเรื่อยๆอะแล้วพอถึงหมดเวลาแล้วทุกคนต้องวางตะหลิววางกระทะอย่างเงี้ยถึงเวลาลมหายใจสุดท้ายตัดปุ๊บ อย่างเงี้ย
เออก็ดี
คุณจะทันไหมคะกับเวลาที่เหลืออยู่เนี้ยนึกถึงเชฟป้อมอ่ะเชฟป้อมตลอดเลย คุณจะทันไหมคะคุณวินัย
ครับ
เร่งมือได้แล้วนะคะ
ครับ นี่ก็
อะไร
ดีก็ มันก็ไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้า ที่เราคุยกันมานี่ก็25นาทีเศษแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเก็บ คลิปนี้ไว้ให้คนอื่นฟังแล้วทั้งหลายรสทั้ง สนุกมีทั้งกำลังใจมีทั้งหอล่อมีอยู่ในนี้ครบเลยครับ ก็ขอบคุณแม่ชีกุ๊บกิ๊บแล้วก็คุณไมตรีลักษณ์ด้วย และก็ขอบคุณทุกท่านที่พยายามทนฟังอยู่ได้
พยายามทนฟังเวลาวินัยพูด พยายามทนฟัง
<laughs> โอเคนะครับ โอเคโอเคขอบคุณครับ
ยังไม่ชีต้องฝึกแบบอุเบกขานะที่แบบแม่